Can't take my eyes off
สวัสดีชาวแก๊งเดี๋ยววันนี้จะพาไป เก็บ ฟักแฟงอะ เนาะปลูกไว้ เดี๋ยวไปดูกันวันนี้จริงๆ ไปวิทย์ปลามาอีกแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะมันได้น้อยมาก เย็นเลย เดี๋ยวพาไปดูกันว่าที่ปลูกไว้ มันออกลูกขนาดไหนนี่ขี้พาหรือฟักอะไรอ่ะฟักเขียวฟักแฟง ปลูกไว้ แล้วมันน่าจะเก็บได้แล้วแหละมันมีทั้งหมดอ่ะ8ลูก แต่ว่าเราเก็บไปแล้ว3เดี๋ยว จะเก็บ เอาไปให้เขา เขาจะเอาไปทำอะไรนะหมูเค็มมั้งพี่สาวหนุ่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกจะโตขนาดไหน เก็บไปแล้ว วันก่อนเก็บไปแล้ว1ลูก อ้อ นี่โอ้ย ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดู ชัดๆว่าลูกโตขนาดไหน เก็บมาทั้งหมด3ลูก เอาลูกนี้เก็บวันนี้แต่ลูกนี้เก็บก่อน เอาลูกนี้ก่อนนะ
เฮ้ยโอ้ย
5 โลเท่าไหร่อ่ะ5 โล 5 โล 6 5 โล อุ้ย
ร้อยกัน
อุ้ย
โอ้ย หกบ้านนี่คือโอ้ย
ลูกนี้6 โล 6 โลกับขีดนึง แต่ลูกนี้เก็บมาหลายวันแล้ว น่าจะเบาแล้ว
5 โลวัน
5 โล
มันถึงไม่ได้ขัดต้นขยัน
เลือกอีกลูกแก่อีกลูกนึง ลูกที่ยังเป็นเด็กอ่ะ
โอน
อีก1ลูก2ลูก แล้วก็ลูกที่เพิ่งออกอ่ะ อีก1ลูก
ลง
จะเป็นคอคนแบกขี้พาอันนี้ขี้พาปลูกเอง ก็เท่อยู่นะ แต่ลงขี้พานี่มันปลูกง่ายกว่าฟักทองนะชีพนะฟักทองปลูกแล้วอู้ อึบอึบ